เขาก็พบว่าบางคนเนี่ยมีเซ็กใน first date ก็คือเหมือนกับว่าคือวัยนี้แล้วยังมี
อืม มีเดท
เดทแล้วก็มีเซ็กในการพบกันครั้งแรกเนี่ย
ได้อยู่
ได้อยู่
คนอายุมากๆแล้วเนี่ยยังมีพูดง่ายๆยังมีเซ็กอายุประมาณนี้แล้วทำไมยังหมกมุ่นกับเรื่องแบบนี้อยู่อันนี้มันก็เป็นกรอบความคิดที่บางทีคนในสังคมก็ไปตีกรอบไว้นะ
อือหือ อืม มีการสำรวจที่พบว่าโรค STD หรือว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยกลับไปมีมากขึ้นในคนที่อายุเกิน 65
มนุษย์ต่างวัย Podcast กับซีรีส์มนุษย์ต่างแดน Podcast ที่จะพาคุณไปสำรวจสังคมสูงวัยรอบโลก กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Podcast มนุษย์ต่างวัยนะครับ กับซีรีส์มนุษย์ต่างแดนนะครับโดยมีผมประสานอิงคนันท์ครับ
กนิกากิติเวชกุลค่ะ
เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเราสองคนก็จะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่แหละครับไป รับรู้ข่าวสารหรือว่าท่อง ปรากฏการณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับสังคมสูงวัยทั่วโลกเลยนะครับวันนี้เราเปิดด้วยข่าวฮือฮาในแวดวงฮอลลีวูดกันหน่อยครับคุณกา
ค่ะ
นะฟังดูเหมือนเราเป็นข่าวบันเทิงนะเหมือนนักเล่าข่าวบันเทิงนะครับเขาบอกว่าเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับแฟนๆนี่ฮือฮานะครับเพราะว่านักแสดงรุ่นใหญ่ซึ่งเป็นนักแสดงมากฝีมือด้วยอันนี้เป็นนักแสดงที่ผมชอบด้วยนะ
อ่า <laughs> อือหือ
ก็คือโรเบิร์ต ดิเนโรนะครับ เป็นคุณพ่อนะครับที่ให้กำเนิดลูกสาวซึ่งเป็นทายาทคนที่7นะครับ โดยที่ตัวเองนี่ปีนี้อายุ79ปี แล้วถามว่าภรรยาของ ปู่โรเบิร์ต ดิเนโรนี่อายุเท่าไหร่แฟนสาวของโรเบิร์ต ดิเนโรคนนี้อายุ38ปีนะครับโอ้โห
แต่ดิฉันคิดว่าคู่นี้ไม่ฮือฮาเท่าของอัลปาชิโน
ฮะ ครับ
เพราะว่าอัลปาชิโนเนี่ยคือเรียกว่า ถึงแม้ว่าจะเล่นเรื่องเดียวกันเนอะ Godfather ดังมากนะคะ
ครับ
ทั้งคู่แต่อัลปาชิโนเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของเดอนิโรอายุ83
มากกว่ากัน 3-4 ปี
ใช่อันนี้ก็มีเพิ่งมีลูกเหมือนกัน
ครับ
เป็นข่าวก่อนหน้านิดหน่อย
แฟนอายุเท่าไหร่ฮะ
29
โอ้โห ยิ่ง
คือ พอฟังข่าวนี้แล้วเนี่ยเอาในฐานะคุณประสานก่อนคุณประสานคิดไง
ครับ ผมได้ตบโต๊ะเลยฮะ ทำอย่างนี้ได้อย่างไร <laughs> ผมว่าข่าวแบบนี้นี่จริงๆถ้าพูดง่ายๆนะ ข่าวนี้ต้องไปอยู่ในถ้าเป็นคนไทยนะต้องไปอยู่ในหนังสือพิมพ์หัวสี
อืม หัวสี
พาดหัวด้วยเช่นคุณปู่มีแฟนรุ่นหลานใช่ไหม
อ่า
เพิ่งให้กำเนิด เพิ่งต้อนรับลูกสาวคนใหม่เลยลูกชายคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแบบว่าข่าวนี้
เออ ใช่ในข่าวไทยก็พาดแบบนี้แหละ
ใช่ แล้วจะต้องมีบรรดานั่นนะ โต๊ะข่าวเมาส์ข่าวข่าวชวนคุยเนี่ยเชิญมาแล้วก็ต้องข่าวนี้ผมคิดว่าคุยกันได้10
อือหือ เออ
นาที
ดูแลสุขภาพยังไง
ดูแลสุขภาพยังไงถ้าเป็นภาษาก่อนเขาจะพูดว่าเฮ้ยเขายังเตะปี๊บดังใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ย เออใช่
<laughs> อันนี้คือคำที่เขาเรียกกัน
ใช่แต่พอว่าเอ๊ะพอฟังข่าวนี้แล้วเนี่ยดิฉันในฐานะที่แบบว่ามาคุณประสานชวนมาทำ
นะ
Podcast ซีรีส์มนุษย์ต่างแดนเนี่ยฉันก็รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการทำให้เราฉุกคิดเหมือนกันนะ
ครับ
คือเมื่อก่อนเราชอบคิดคือคนทั่วไปเลยนะ
ครับ
มักจะคิดว่าพอสูงวัยใช่ไหมบางทีสักไม่ต้องสูงวัยมากอะเอาแบบพวก pre-o ก็คือแบบ
อืม
วัยก่อนสูงวัย
สัก 50-60ประมาณเนี้ย
50 60เดี๋ยวนี้คุณจะใช้คำว่าสูงวัยต้องกับคน75ขึ้นไปนะรู้ยัง
อา อ้าวเหรอ
เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเปลี่ยนรายงานแล้ว
เขาปรับใช่ไหม อา
คือถ้าตั้งแต่60ยันถึง75เขาใช้คำว่า
ครับ
pre-o ก็คือวัยก่อนสูงวัย
อืม
นะคะเขาก็จะคิดว่าตั้งแต่บางที50กว่าเลยผู้หญิงวัยทองเนี่ยก็คงไม่อยากมีเซ็กแล้วผู้ชายก็คงแบบเข้าวัดเนาะควรจะเลี้ยงดูลูกหลาน
ครับ อา ครับ พอเขาบอกว่าฮอร์โมนในร่างกายมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้วใช่ไหม
เอ ไม่น่าจะเตะปี๊บดังแล้วพวกเนี้ยเป็น
อา
exceptional case หรือแบบกรณีเฉพาะจริงๆแกคงใช้ยามึง
ใช่ ใช่
อะไรแบบนี้ใช่ไหม
มันเลยกลายเป็นข่าวไง
อ่า
แล้วเกิดพอเกิดข่าวแบบนี้กระแสของคนอ่านข่าวทั่วโลกก็จะรู้สึกคล้ายๆกันนะผมเลยไม่รู้ว่ามันเป็นการ stereotype ด้วยหรือเปล่านะ
ใช่
คือพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เสร็จจะรู้สึกเฮ้ย
อือหือ
ทำไมจะใช้คำว่าเฮ้ยทำไมปู่คนนี้ยังมีน้ำยาอยู่วะอันนี้ภาษาชาวบ้านคุยกัน
อืม ใช่แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันมีงานวิจัยเริ่มสำรวจเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ
ถูกไหม
ย้อนหลังกลับไป
ครับ
5 ปีเนี่ยIndependent Age เนี่ยได้เคยทำการสำรวจประชากรสักประมาณ2,000 คน คนที่อายุเกิน 60 ขึ้นไป
อืม
เขาก็พบว่าบางคนเนี่ยมีเซ็กใน first date ก็คือเหมือนกับว่าคือวัยนี้แล้วยังมี
อืม มีเดท
เดท
อ๋อครับ
60 กว่าขึ้นไปเนี่ย ยังมีเดทอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็มีเซ็กในการพบกันครั้งแรกเนี่ย
ได้อยู่
ได้อยู่ แล้วก็ประมาณ1ใน10เนี่ยของคนอายุ
อ๋อเหรอครับ ครับ
75เนี่ยก็บอกว่าก็ยังมีเพศสัมพันธ์อยู่นะ
อืมอืม
ซึ่งพอแบบเนี้ยมันก็ทำให้คิดว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ใช่กรณีเฉพาะแล้วนะ
อืม
สำหรับคุณปู่เดอนิโรกับ
อัลปาชิโน
คุณปู่อัลปาชิโนเนี่ยที่แบบว่าโอ้โหแก่แล้วยังเตะปี๊บดังแต่ว่าจริงๆเรื่องสัมพันธ์รักความสัมพันธ์เพศสัมพันธ์เนี่ย
อาๆครับ อืม
ไม่ใช่เพราะว่าผู้สูงอายุจะห้ามมี
อาครับแต่ผมว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องนี้ด้วยนะคุณกา
ใช่ไหม อืม
บางทีคนอาจจะคิดว่า คนอายุมากๆแล้วเนี่ยยังมีพูดง่ายๆยังมีเซ็กซ์หรือว่ายังมีแฟนเด็กหรือว่ายังมีไม่ต้องแฟนเด็กก็ได้นะ
อือหือ อืม
ยังมีการแบบเริ่มต้นชีวิตคู่ใหม่เนี่ยบางทีเขาก็จะไป
ค่ะ
stereotype นะว่า อายุประมาณนี้แล้วทำไม ยังหมกมุ่นกับเรื่องแบบนี้อยู่อันนี้มันก็เป็นอะไรล่ะเป็นกรอบความคิดที่บางทีคนในสังคมก็ไปตีกรอบไว้นะซึ่งในความเป็นจริง
อืม ใช่
มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปใช่ไหม
ใช่ก็ดิฉันอ่านในมนุษย์ต่างวัยนั่นแหละ
ครับ
ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์หลายๆประเภทนะ
อืม
แต่มันอาจจะเป็นในประเทศตะวันตกก่อนที่อาจจะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้เยอะในเมืองไทยเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยเห็นการเปิดเผยแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าLAD
ครับ อืม
ก็คือ living apart together ก็คือว่า
RAT นี่เหรอ
RAT
RAT
Living Apart Together ก็คือว่าคนสองคนต่างคนต่างอาจจะเคยมีครอบครัวมาแล้วก็ครอบครัวคือคู่สมรสหรือคู่ชีวิตอาจจะเสียไปแล้วหรือเลิกกัน
ครับ ครับ อืม
แต่ว่าทั้งสองคนมาเจอกันในภายหลัง
ครับ
หลังจากที่อายุมากขึ้นแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองไม่ได้อยากจะเปลี่ยนที่อยู่
อืม อืม
ก็เลยอยู่ห่างกันแต่ว่ารักกันมีสัมพันธ์รักกันบางครั้งบางคราวนะคะแล้วก็ต่างไปใช้ชีวิตของตัวเองตามปกติได้
ครับ อืม อืม อืม
แบบนี้เนี่ยมีเยอะมากขึ้นเลยนะคะ
อืม อืม
จนเขาจัดหมวดเลยว่าเนี่ยเป็น living apart together
เออมันก็เป็นความสัมพันธ์แบบใหม่
ใช
คือความสัมพันธ์แบบนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบ
่
อย่างสมมุติคู่หนุ่มสาว
อืม
เรารู้จักคนนี้เสร็จปุ๊บเราอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันเราก็ต้องไปผ่านขั้นตอนตาม ประเพณีเช่นคุณก็ต้องไปแต่งงานคุณต้องไปจดทะเบียนสมรสคุณต้องไปสร้างครอบครัวร่วมกัน
อืม อ่า อ่า
พูดง่ายๆทุกอย่างร่วมกันน่ะร่วมกันสร้างครอบครัวแต่สำหรับคนรุ่นประมาณนี้แล้วความสัมพันธ์มันคนละอย่างกันใช่ไหมเพราะบางที
ก็คือต่างคนต่างมีต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเองด้วยแต่ก็รักกันนะ
ต่างคน อา เมื่อคิดถึงกันเมื่อคิดถึงกันโหยหากันก็มาเจอกัน
ใช่ ซึ่งมันจะชัดมากตอนช่วงโควิดเนี่ยมีคู่หนึ่งน่ารักดีเหมือนกันนะ
อา ครับ
อายุประมาณสัก70กว่าทั้งคู่คนหนึ่ง
อันนี้อยู่ประเทศอะไรครับ
อยู่คนหนึ่งอยู่สวิตเซอร์แลนด์อีกคนหนึ่งอยู่ฝรั่งเศส
อา
แต่ว่าสวิตเซอร์แลนด์กับฝรั่งเศสเนี่ยปกติถ้าไม่มีโควิดเนี่ยมันข้ามไปข้ามมาเนี่ยแค่เวลาแค่10นาทีเท่านั้นเอง
อืมๆ ครับ
นะคะ พอมีโควิดเนี่ยมันกั้นพรมแดน ปรากฏว่าคุณปู่คุณย่าคู่นี้เนี่ย
อืม
เขาก็เลยใช้วิธี ขับรถมาเจอกันตรงพรมแดนแล้วก็เอาเก้าอี้มานั่งคุยกันโดยมีไอ้เส้นกั้นพรมแดนเพราะเขาต้องมาตั้งขวางอ่ะเพราะเขาปิดพรมแดนไง
อืม อืมๆ ครับ
ก็มานั่งคุยกันเพราะปกติเนี่ยก็จะไปบ้านนู้นนอนบ้านนู้นนอนบ้านฝั่งฝรั่งเศสบางทีก็
อา อืม
ย้ายไปนอนบ้านฝั่งสวิสบ้างนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาคุยกัน
อาครับ แต่ความสัมพันธ์แบบนี้บางทีคนข้างนอกเขาถ้าเขาจะหานิยามนะเช่นเขาจะหานิยามว่า
อืม
เป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ยหรืออย่างยกตัวอย่างเป็นภรรยาใหม่หรือเปล่าหรือว่าอันนี้เป็นสามีใหม่หรือเปล่าบางทีเขาก็จะไม่ได้ฟันธงแบบนั้นเนาะ
อืม ในต่างประเทศเนี่ย
ใช่ไหม
living apart together เนี่ยเขาก็ไม่เรียก ทั้งคู่ว่าเป็นสามีภรรยากันแต่รู้ว่าเป็น
อืม
partner กัน
อา
หรือรู้ว่ามี สัมพันธ์ทางจิตใจ
ที่มันลึกซึ้งมากกว่าเพื่อน
ซึ่งลึกซึ้งมากกว่าเพื่อนแต่เขาก็ไม่ได้นิยามนะว่าจะเรียกว่าอะไรเขาก็เรียกคุณเรียกฉันหรือคนก็ไม่ได้ไปยุ่งยากเพื่อที่จะจำกัดนิยามเขาเราจะเห็นแบบนี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
อา ครับ อื มๆๆ ครับ
คือเนี่ยก็เป็นคนที่สนใจเทรนด์โลกเนาะก็สักเมื่อ10กว่าปีก่อนเนี่ยเคยเขียน บทความชิ้นหนึ่งให้เวแมกซีนนะคะเขียนเรื่องว่าคือตอนนี้ไอ้สัมพันธ์รักที่แบบไม่ค่อยมีนิยามเนี่ย
อืม ครับ อืม
มันมีมากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่เฉพาะคนหนุ่มสาวคือเราอาจจะรู้สึกว่าคนหนุ่มสาวก็จะมี LGBTQ+
อืม อื มๆ
มีการแยกต่างๆมากมายใช่ไหมคะบางอันก็ไม่มีนิยามแต่ว่า
ครับ
ใน ระดับผู้สูงวัยเนี่ยก็มีอย่าง Living Apart Together
อืมอืม
และเราก็ได้เห็นไอ้เทรนด์แบบนี้มากขึ้นขึ้นเรื่อยๆในภาพยนตร์
อืมอืม
ซึ่งมีภาพยนตร์สัก 2-3 เรื่องนะคะที่เรียนคิดว่าน่าสนใจ เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องในต่างประเทศคือ Book Club Book Club เนี่ยเป็นฮอลลีวูดที่มีสาว4คนเพื่อนสาว4คน
ครับ อืม อืม
นะคะมาเจอกันทุกวัน ทุกเดือนเพื่อที่จะมาอ่านหนังสือร่วมกันแล้วมีวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนสาวคนหนึ่งก็เลยเอาหนังสือชื่อว่า
ครับ อืม
Fifty Shades of Grey
อืมอันนี้
คุณประสานเคยอ่านไหมหรือว่าเคยดูหนังไหม
ผม เคยดูหนังเลยดีกว่า <laughs> หนังก็พูดเล่าให้คุณผู้ชมผู้ฟังทางฟังก็แบบหนังมีความแบบหนังอาๆนิดหน่อยใช่ไหมแต่ก็ไม่ถึงอามากนะผมว่าโดยก็
<laughs> ซึ่ง ตื่นเต้นมากใช่ไหม แต่มันพูดถึงเรื่องของการที่ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นฝ่าย masochist อีกฝ่ายหนึ่งเป็น
อาใช่
พวก submissive ใช่ไหม
อา
ซึ่งก็แบบว่า ก็จะมีการพูดถึงความต้องการ
อืม
ทางเพศ
ครับ
ที่สอดคล้องกันซึ่งมันทำให้
อืมๆ
ผู้หญิงวัย 60-70 เนี่ยมานั่งคุยเรื่องนี้แล้วก็แบบตื่นเต้นหน้าแดงแล้ว
เออ เออกอดหมอนจิกหมอนอะไรอย่างงี้นะ <laughs> เออ
แต่ละคนก็กลับไปคิดถึงชีวิตตัวเองว่าเอ๊ะ
ครับ
คนหนึ่งก็ แบบมีเซ็กบ่อยแต่ว่าไม่เคยปล่อยตัวไปกับปล่อยตัวไปใจกับไปกับใครเลยคือไม่ยอมนอนจนถึงเช้าอ่ะ
อืม อืมอืมๆ
ซึ่งมันก็สะท้อนปมในใจอยู่แม้กระทั่งกับคนรักที่เคยรักกันนะคะก็นี่ก็หนึ่งเรื่องอีกคู่หนึ่งมีความรักดีมากเลยรักกันทั้งคู่แต่ว่ามันไม่ได้มีเพศสัมพันธ์มานานแล้วไงเพราะต่างคิดว่าอีกคนนึงเนี่ยคงจะไม่ไหว
เออ อืมๆ อา ครับ อืมๆ อืมๆ
แต่ที่ทั้งที่จริงๆเนี่ย
อืม
ทั้งสองคนเนี่ยก็รักกันแล้วก็คิดว่าเฮ้ยเราก็ยังน่าจะพอไหวไหม
<chuckles> เออ
ใช่ไหม
เออครับ
คู่นี้ก็น่ารักอีกคู่หนึ่งเนี่ยคือสามีเพิ่งตาย
ครับ
แล้วก็อยู่คนเดียวแต่ว่าลูกๆเนี่ย เห็นว่าแม่อายุจะ70แล้วอยู่คนเดียวคงไม่ได้
คงอา
อยากให้ไปอยู่บ้านด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ขึ้นเครื่องไป
ครับ ไม่อยากไปอยากจะมีชีวิตอิสระ
ไม่อยากไปใช่แต่ว่าพอขึ้นเครื่องไปไปเจอหนุ่มนักบิน
อา ครับปิ๊ง
แล้วก็ไปสะบึมกัน แต่ว่าลูกๆไม่เข้าใจอ่ะ
<laughs> เออ ครับ
ว่าแม่จะ70แล้วอ่ะทำไมยังถึงทำเรื่องน่าอายแบบนี้
อืมๆ เออใช่
อะไรแบบเนี้ย
นี่ผมว่ากรณีนี้มันน่าสนใจนะเพราะว่า
อืม อืม
มนุษย์ต่างวัยเนี่ยเคยจะทำเรื่องอะไรทำนองนี้เหมือนกันเช่น อายุ60แล้วหรือ70แล้วเนี่ยแต่มาพบรักครั้งใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
แต่ว่าบางที บางครอบครัวนี่ลูกก็สนับสนุนบางครอบครัวนี่ลูกไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ อืม
แต่ในความเป็นจริงเนี่ยความรู้สึกของผู้ใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกถึงการมีภรรยาใหม่หรือมีสามีใหม่หรือเขาต้องมีความต้องการแบบอยากจะมีเซ็กส์หรืออยากจะมีอะไรนะเขาแค่ต้องการเหมือนชีวิตที่มันอยากจะมีเพื่อน
อืม มีใครสักคน
มีใครสักคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งไอ้คำนิยามเนี่ยบางทีคนไทยอาจจะไม่ได้นิยามเป็น
อืม
rat แบบนี้ก็ได้นะเขาอาจจะนิยามเป็นอย่างอื่นแต่ว่าบางที
อืม
กรอบความคิดของสังคมอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะผมเข้าใจว่าเมืองนอกก็เป็นไม่ใช่คนไทยเป็นอย่างเดียวหรอก
ใช่ ก็เนี่ยแหละค่ะอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ครับ
Our Soul at Night อันนี้เนี่ย
อืมอืม
เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชนบทเมืองเล็กๆของสหรัฐอเมริกา
ครับ
พระเอกคือโรเบิร์ตเรดฟอร์ดนางเอกเนี่ยคือเจนฟอนด้า
อืมอืม
ทั้งสองคนเนี่ยจะ80แล้วนะ
ครับโอ้โฮโรเบิร์ตเรดฟอร์ดนี่คุณผู้ชมต้องนึกก่อนนะคือถ้าเป็นตอนหนุ่มๆนี่โคตรหล่อนะ
<laughs> จะ 80แล้วนะ โคตรหล่อเจนฟอนด้าก็โคตรสวยแต่ทั้งสองคนเนี่ยทั้งก็ยังดูดีทั้งคู่เลยแล้วก็เป็นเรื่องว่าคือทั้งสองคนเนี่ยก็คืออยู่คนเดียวทั้งคู่บ้านตรงข้ามกัน
เออๆๆ ครับ อาๆครับ
แล้วก็มีปมทั้งคู่นะคะวันหนึ่งเนี่ยผู้หญิงเนี่ยก็มาทักทายผู้ชาย
อืมๆ อืม
แล้วก็บอกว่า มานอนด้วยได้ไหม
นั่นแน่
ผู้ชายก็ตกใจ
ตกใจครับ
ว่าเฮ้ยบอกไม่คือผู้หญิงบอกว่าคือฉันเนี่ยไม่เคยนอนหลับเลยสักคืน คือขอแค่มานอนด้วยเฉยๆหรือว่าคุณอะไปนอนบ้านฉันก็ได้นะก็แค่นอนด้วยกันน่ะ
อืมๆ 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 อืม
ผู้ชายก็งงๆแต่ว่าอ้าวก็ลองดูแล้วกันเพราะว่าชีวิตมันก็น่าเบื่อมากใช่ไหม
อา
ก็แอบเข้าไปทางเข้าทางประตูหลังแล้วก็พอไปถึงคุยกันแป๊บเดียวแล้วก็หลับเลย
อา อา
แล้วก็ทำอย่างเงี้ย
อา
แต่ว่าแล้วตอนหลังก็เริ่มคุยกันมากขึ้นความสัมพันธ์มันก็เริ่มพัฒนามากขึ้นแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เมาส์กันทั้งเมืองเลย
ครับ อา อาอาๆหาว่า
อันเนี้ยไม่อยากจะสปอย
หาว่าคนหนึ่งย่องไปหาเข้า
ใช่หรือก็แบบว่าไอ้พวกเนี้ยแก่ไม่รู้จักแก่ไงแล้วก็มาแซวกันอะไรอย่างเงี้ย
ทางหลังบ้านอีกคนหนึ่ง ใช่ๆ คือสำหรับสองคนนี้ก็แค่อาจจะนอนจับมือกันกระหนุงกระหนิงเงี้ยแต่ตอนนี้แต่ความคิดของชาวบ้านนี่โอ้โฮแบบ
อืม
<tsk> น่าจะเตลิดไปไกล <chuckles> เออ
ใช่ หรือว่าคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้คุยเรื่องการเมืองก็มีนะ
ครับ อา
คุยกันจนหลับไปอ่ะคือเพราะว่าคือมีปมทั้งคู่อ่ะแต่ว่าในวัยที่สูงวัยคู่ชีวิตเสียไปแล้วไม่มีใครมาคุยด้วยแล้วลูกหลานโตกันไปหมดแล้ว
ๆครับ อืมๆ ครับ
อะไรแบบเนี้ย
เออนี่น่าสนใจหนังเรื่องนี้เดี๋ยวต้องไป
นะคะ
หาดูแล้วให้ทีมมนุษย์ต่างวัยมาเขียนรีวิวเสียหน่อยอา
อืม นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เนี่ยคือเรียนก็ไม่เคยคิดเลยนะคือฮอลลีวูดเนี่ยพอเข้าใจได้หนังตะวันตกหนังยุโรปเนี่ยก็เคยเห็นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่องสัมพันธ์รักของ
ครับ ครับ
ผู้สูงวัยแต่ว่ามาถึงบอลลีวูด
อืม
คือหนังจากฟากอินเดีย
ครับ
เมื่อปีที่แล้วนะคะชื่อเรื่อง
อืมๆเรื่องนี้ดังมากนะไม่มีอยู่ใน Netflix ด้วยใช่ไหม
ใช่ไทยมัสซาจ
แปลว่านวดแผนโบราณ
<laughs> ดูแผนโบราณแบบไทย
<laughs> นวดแผนไทย เออครับ
ซึ่งตอนแรกเราก็เฮ้ยสงสัยมันต้องแบบว่า
เป็นหนังที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวหรือเปล่าซอฟต์พาวเวอร์
ส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ไม่ดีของไทยหรือเปล่านะคะเพราะดูแสงสีอะไรสาวๆนุ่งน้อยห่มน้อยมากเลยแต่น่าสนใจมากเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องของคุณปู่นะคะที่ชื่อว่าอาตมาดูเบเนี่ยแกอายุ70แล้ว
<laughs> ครับ ครับ อืม
แกเนี่ยเป็นคนที่ถ้าจะเรียกภาษาเราก็คือธรรมะธรรมโมเป็นผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน
อืม ใช่ อาๆเหมือนว่าเป็นมัคทายกอะนะถ้าบ้านเราอะเหมือนเป็นมัคทายกอะ
ก็ มักทายกใช่มักทายกแกเนี่ยก็ภรรยาเนี่ยรักกันมากภรรยาเนี่ยป่วยติดเตียง
ครับ ครับ
ก็ดูแลอย่างดีจนกระทั่งภรรยาเนี่ยเสียชีวิต
อืมๆๆ
แล้วก็แกก็รู้สึกว่าแกยังมีความฝันอยู่อย่างหนึ่งอะ
ครับ
คืออยากจะขอถึงจุดสุดยอดสักครั้งในชีวิตก่อนตาย
<chuckles> เหรอเออ
นะคะ เพราะว่าคือมันแสดงความเป็นชายอะ
เออ
คือเขาก็รู้สึกว่าชีวิตเขาก็มันทุกอย่างแล้วอะแต่ว่าภรรยาก็
อา
มาติดเตียงซะตั้งแต่วัยสาว
อืมๆ ครับ
แล้วเขาก็ดูแลจนจบ แต่ว่าเขาอยากจะเนี่ย
นะสักครั้งหนึ่งสักครั้งหนึ่งอา
จุดสุดยอดสักครั้งหนึ่ง ซึ่งเขาไม่ได้หมายความว่าต้องไปมีอะไรกับใครก็ได้นะ
ครับ
คือกับแค่ดูคลิปวิดีโอก็ได้ แต่ว่าคือ
มันไม่ลุล่วง
ใช้เน็ตอะลูกชายก็จับได้แล้วก็คิดว่าหลานเนี่ยเข้าดูเน็ตโป๊
<chuckles> หรือไง อา ครับ
อะไรแบบเนี้ยก็เลยมีคนแนะนำว่าให้มาเมืองไทยสิ
อาครับผมเรื่องนี้เขาก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะเขาบอกว่า
ให้มาเมืองไทย แอ
คนไทยในสายตาของคนอินเดียนี่นะ
อือหือ
เออมันไม่ได้แบบเป็นประเทศที่มาดู วัดอรุณวัดพระแก้วอย่างเดียวนะ
เออแต่ว่าหนังเรื่องนี้ก็สะท้อนแบบสิ่งที่ดีงามของประเทศไทยเต็มไปหมดเลยนะ
เออใช่ไหมครับ อา
ความสวยงามแล้วในที่สุดเนี่ยคุณปู่แกก็สมหวังแต่ต้องไปดูเอาเองนะว่ายังไงแล้วก็ในที่สุดเนี่ยลูกหลานก็เรียกว่ามองแบบเข้าใจแต่ตอนแรกเนี่ยมันแคลชกันมากเลยเพราะว่า70แล้วทำไมต้องยังอยากอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ๆครับครับ ใช่ๆ อาๆคือมันเป็นเรื่องที่ฮือฮาในหมู่ลูกหลานที่รู้ว่า
อืม
พ่อนี่แอบเดินทางมาเมืองไทยใช่ไหม
ใช่
แอบเดินทางมาเมืองไทยแล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องนี้มากแล้วก็แบบโอ้โฮจินตนาการพูดง่ายๆเมาท์กันไปต่างๆนานาแหละ
แล้วเมืองไทยก็ขึ้นชื่อไง เออ ใช
ว่าทำไม่ยังเป็นแบบนี้อีกต้องการอะไรมาเที่ยวอะไรกลายเป็นแบบพูดง่ายๆนะภาษาบ้านเราก็เรียกว่าเป็นคนแก่ตัณหากลับหรือเปล่าข้างนอกดูธรรมะธัมโมแต่ข้างในดูแบบเป็นเฒ่าหัวงูไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะ
อืม อืม ใช่
เออ
ซึ่งมันทำให้พอเวลาเราพูดถึงเรื่องสัมพันธ์รัก เรื่องเพศสัมพันธ์ในวัยผู้สูงอายุเนี่ยมันกลายเป็นว่าไม่ค่อยกล้าพูดกัน
ครับ ครับ
พอไอ้ไม่กล้าพูดกันนี่แหละค่ะถึงเป็นปัญหา
อืมๆ ครับ
คือในต่างประเทศก็เป็นปัญหานะ
อา
คือมันมีการสำรวจที่พบว่า โรค STD หรือว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ย
อืม
กลับไปมีมากขึ้นในคนที่อายุเกิน 65
อ๋อเหรออืมๆครับ
ในญี่ปุ่นเนี่ยตอนแรกที่ฉันไปทำงานวิจัยเรื่อง ทำงานวิจัยอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่อง การเข้าถึงการรักษาของคนงานต่างชาติแต่ว่าไปก็ได้คุยกับคุณหมอที่รักษาเรื่อง
อืมอืม
HIV เนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
HIV ในเมืองเนี่ยจะเป็นเรื่องของโรคของคนรักเพศเดียวกัน
อืม
แต่พอนอกเมืองเมืองเล็กๆเมืองเกษตรกรรมเนี่ยกลับเป็นเรื่องของผู้สูงอายุ
อืม อ๋อนี่น่าสนใจเนาะอา
ผู้สูงอายุที่ไปสแน็คบาร์ใช่
หมายถึงไปใช้บริการใช่ไหม อา
แล้วก็ได้คุยกับ ผู้หญิงบริการมาม่าซังด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็น้องๆที่ทำงานอยู่ที่นั่นหญิงไทยเนี่ย
อืม
คือเขาก็บอกว่าบางทีเนี่ย คน ผู้สูงอายุญี่ปุ่นที่อยู่ในสังคมเกษตรเนี่ยบางทีมาใช้บริการเนี่ยก็ไม่ชอบใช้ถุงยางอนามัย
อืม อาๆ
คือเขาพูดว่าคือขนาดเรียกร้องขอให้ใช้ถุงยางอนามัยเขาบอกว่าฉันเนี่ยลดตัวขนาดไหนที่ไม่ใช้ถุงยางอนามัยอ่ะ
อืม
กับเธออะไรแบบนี้
อืมอืมๆ
ซึ่ง ในที่สุดน้องคนที่ไปเนี่ยคือไม่เคยเป็น
อืม
HIV ก่อนที่จะไปญี่ปุ่นนะ
อืม
ก็ติด HIV จากที่นั่นนะคะ
อ๋อเหรออืม
แล้วก็เนี่ยก็เลยพอฟังก็โห
ๆครับ
แล้วพอเขามีเรียนไปฟังในงานเอสเขาเรียกว่าเป็นงานวิชาการเอสเนี่ย
อืม
คือเขาก็บอกว่าถ้าดูสายพันธุ์
อืม
ถ้าสายพันธุ์ที่ในเมืองเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ตะวันตก
อืม
HIV มันมีสายพันธุ์ของมันด้วยนะมันเป็นสายพันธุ์ตะวันตกซึ่งก็มาจากไอ้การรักเพศเดียวกันคนรักเพศเดียวกันแต่ว่าถ้าเป็นนอกเมืองหรือว่าในสังคมเกษตรเนี่ย
อ๋อเหรอ อื มๆๆครับ อืม
แล้วอายุเกิน65ปีขึ้นไปเนี่ยสายพันธุ์ไทย
อ๋อเหรอ
คือสายพันธุ์ที่ระบาดอยู่ในไทย
นี่ ไทยเรามีแบรนด์เป็นของตัวเองด้วยเหรอ <chuckles>
ใช่ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาว่าถ้าคุณไม่กล้าที่จะพูดเรื่องนี้
เออ ครับ
หรือไม่กล้าฟังผู้ใหญ่ หรือผู้สูงอายุเนี่ยพูดเรื่องความต้องการของเขา
อืม
เราจะไม่สามารถพูดกับเขาได้เลยว่าเฮ้ย การมีเพศสัมพันธ์ในวัยนี้เนี่ยมันยังคงต้องระวังเรื่องของ
อื มๆ
โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ยังคงต้องใช้ถุงยางอนามัย
อืมๆ ครับ
นะคะยังคงต้องระวังเรื่องต่างๆเนาะหรือว่าแม้แต่การใช้ท่าทางที่
อืม อืม
มันบาดเจ็บ
ผาดโผนผาดโผน <chuckles> ใช่ไหม
มันอาจจะบาดเจ็บมากหักโหมมากหรือการใช้ยาบางตัวที่พวกเป็นยากระตุ้นเนี่ย
เออ ครับครับ อาใช่ๆ
มันมีผลต่อหัวใจซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่ยถ้าเราไม่เริ่มพูดคุยกัน
อืม
มันก็จะเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าอย่างที่งานวิจัยบอกนะถึงแม้ว่ามันจะเป็นงานวิจัยในต่างประเทศเนี่ยว่าคนยังมีเพศสัมพันธ์อยู่ถึงแม้ว่าเขาจะอายุเยอะ
ครับ อืม
แต่ถ้าเขาไม่มีที่ปรึกษาหรือเวลาที่เขาพอเขาจะเอ่ยพูดเรื่องนี้ขึ้นมาก็จะมีคน
ครับ เขาไม่เป็นเรื่องต้องห้ามไม่กล้าพูดอา
ใช่ทีนี้ในไทยเนี่ยเรียนคิดว่าตอนนี้เนี่ยเห็นคุณหมอหลายๆท่านที่ทำงานกับคนที่ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยก็จะพยายามให้การปรับเปลี่ยนทัศนคติว่า
ครับ อืม
อย่าไปตราหน้าหรืออย่าไปหัวเราะหรืออย่าไปมองว่าเป็นเรื่องที่แบบเอ้ยไม่ควรนะ
ครับ อืม อาใช่
ควรจะเข้าวัดเข้าวาดีไหมอะไรแบบเนี้ย
ครับครับ
นะคะ
เพราะว่า
อืม
อันหนึ่งคือปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า เวลาเราพูดถึงสังคมสูงวัยเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะเรียกว่าสังคมอายุยืนซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าเขาบอกว่าคนจะอายุยืนขึ้นนั่นหมายถึงว่าคนอายุ50
อือหือ ใช่
55 60 65 70ไปแล้วเนี่ยบางที สมรรถนะสมรรถภาพทางร่างกายนี่ยังแข็งแรงอยู่นะครับ
อืม ใช่ค่ะ
บางทีเขายังอาจจะวิ่งได้ไกลกว่าเรา
อือหือ
คนอายุ30หรือ40ที่ไม่ออกกำลังกายซะด้วยซ้ำไป
อือหือ
นั่นหมายถึงว่าสุขภาพร่างกายเขายังดีเพราะฉะนั้นเมื่อสุขภาพร่างกายเขายังดีเนี่ยบางทีไอ้ความต้องการทางเพศหรือความต้องการ มีความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยบางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่อายุนะ
ใช
ใช่ไหมแต่ในขณะที่ตัวการ
่
stereotype หรือ mindset ของเราที่เราไปมองเนี่ยเราจะรู้สึกว่าคนอายุประมาณนี้คือคนแก่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือเรื่องแบบคือเรื่องพูดง่ายๆคือเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควรอะ
อือหือ
เขาก็ควรจะละวางไปได้แล้วแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อืม ใช่ค่ะ ถ้าเรามองเป็นสังคมอายุยืนเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าเรื่องการ dating เนอะที่แบบเมื่อกี้การจีบกันใหม่สำหรับคนที่
ใช่ใช่
สูงวัยแล้วหรือว่า
ครับ
เลิกรากับครอบครัวเก่า คนรักเสียชีวิตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเริ่มต้นใหม่เนี่ย
อืม
เขาจะไม่ได้ถูกตีตรา
ใช่ใช่
นะคะ ก็เหมือนเรื่องอื่นๆที่ก็มันก็มีความซับซ้อนของมันอยู่แล้ว
มันทำให้ผมนึกไปถึง Tinder นะคุณกา
อ่า
Tinder บางทีเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอาจจะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับคนหนุ่มสาวหาคู่รักอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
นะอีกหน่อยใครจะไปรู้นะ ถ้าใน Tinder มันถ้าการวิธีการแบบนี้ถ้ามันปลอดภัยนะ
อืม
บางทีมันอาจจะมี Tinder สำหรับ ผู้สูงวัยก็ได้นะ
เอาดิฉันลืมเล่าว่า
ใช่ไหม หรือในนั้นอาจจะมีอา
book club เนี่ย book club คู่หนึ่งอ่ะเขามีคู่กันผ่าน
จจะมีก็ได้นะ มีคู่จาก
Tinder
Tinder ใช่ไหมหรือว่าใน Tinder มันอาจจะมีอยู่แล้วก็ได้นะผมอาจจะไม่ตามไม่ทันเขานะ
อืม
อาจจะมีอยู่แล้วก็ได้แต่ว่ามีอยู่แล้วคนที่ไปปรากฏตัวอยู่ใน Tinder ที่มีอายุมากบางทีเราก็อาจจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ย มันใช่ที่ของเขาหรือเปล่าในการมาอยู่ตรงนี้นะแต่ใครจะไปรู้ว่าจริงๆ
อือหือ
อย่างที่บอกนะฮะคนในวัยแบบนี้ก็ยังต้อง
ค่ะ
ก็กำลังแสวงหาความสัมพันธ์ในแบบวัยของเขาเหมือนกัน
อือหือ
นะคือเราไม่สามารถที่จะไปฟันธงแล้วก็ไป พูดง่ายๆไประบุทั้งหมดว่าคนที่ต้องการมีคู่ในวัยขนาดนี้เพราะต้องการเรื่องเซ็กอย่างเดียวเราคงจะไม่สามารถไประบุแบบนั้นได้นะ
อืม ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีเซ็กเป็นส่วนประกอบเนี่ย ก็เขาไม่ควรถูกจำมองแบบตีตรา เพื่อที่ว่าเรื่องนี้จะได้พูดคุยกัน ที่จะหารือแล้วก็
ครับ
บอกเตือนถึงเรื่องอย่างที่เราบอกเนอะไม่ว่าจะเป็นโรคทางเพศสัมพันธ์การใช้ยาที่มันอาจจะไปมีความซ้ำซ้อนหรือไปชนกับยาที่เขาใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะหรือว่าการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์เนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะเด็กนะ
ครับ อืมอืม ใช่ใช่ ครับ โอ้มีสิทธิ์ เหรอมีสิทธิ์ตั้งครรภ์ได้เหรออ๋อครับ
มันมีสิทธิ์ได้นะคะอันเนี้ยก็ต้องเป็นห่วงแล้วก็รวมทั้งท่าทางต่างๆด้วยนะคะ
ครับครับ
อือฮึ ค่ะ
พูดเรื่องนี้คุณกาไม่มี
อิดออดเลย
อิดออดเลยนะ
ไม่มี
<laughs> ไม่มีอิดออดนะ
เรื่องนี้ดิฉันเป็น expert ค่ะ
<laughs> ครับผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง มันอาจจะเป็นเรื่องปรากฏการณ์ที่มาพร้อมๆกับสังคมสูงวัยทั่วโลก
อือฮึ
ก็ได้นะครับพอสังคมสูงวัยทั่วโลกเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่ามีแค่มีคนอายุมากเกิดขึ้นมีแรงงานน้อยลงรัฐจะมีภาระทางภาษีมากขึ้นจริงๆมันจะมีปรากฏการณ์หลากหลายมากเลยนะครับที่เกิดขึ้นตามมาเรื่องนี้ผมเข้าใจว่าก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะที่บางทีมันเป็นประเด็นที่บางทีเราจะคิดไม่ถึงนะครับแต่เชื่อว่า
ค่ะ อือฮึ
ในอนาคตข้างหน้าเราก็จะเห็นประเด็นหลากหลายแบบนี้แหละครับมากมายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องที่เราจะเอามา
อือฮึ
คุยกันเอามาสำรวจนะครับว่าเมื่อสังคมสูงวัยเกิดขึ้นทั่วโลกหรือแม้กระทั่งเกิดในประเทศไทยแล้วเนี่ยมันมีปรากฏการณ์ใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นที่เราควรจะต้องรู้เรียนรู้ทำความเข้าใจนะครับวันนี้ผมประสานอิงคนันท์นะครับ
กนิกากิติเวชกุลค่ะ
ลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับกับพอดแคสต์มนุษย์ต่างวัยในซีรีส์มนุษย์ต่างแดนครับสวัสดีครับ มนุษย์ต่างวัย Podcast กับซีรีส์มนุษย์ต่างแดน Podcast ที่จะพาคุณไปสำรวจสังคมสูงวัยรอบโลก